สวัสดีครับ วันนี้ PP Solar Cell จะมาแนะนำแลกเปลี่ยนวิธีการต่อระบบ grounding อุปกรณ์ mounting นะครับ ระหว่างแผงคือตัว mid clamp ก็จะมีแผ่น ground plate นะครับ ส่วนระหว่างรางที่มีการต่อกันก็จะมีกาวลักต่อเชื่อมสายกาวต่อถึงกัน ระหว่างรางสองรางนะครับ ส่วนปลายรางก็จะมีกาวลัก และก็มีสายกราวต่อเข้ากับตัวปลายรางด้านล่าง เชื่อมกับปลายรางด้านบนนะครับ โดยใช้กาวลักบีบกดเข้ากับสายกราวจากตัวด้านล่าง และก็ขึ้นมาที่ตัวสายกราวด้านบนนะครับ แล้วก็ทำการร้อยท่อ ลงไปด้านล่างร่วมกับสาย พี วี บวก พี วี ลบนะครับ แยกกันออกลงไปหลักดินนะครับ ตอกหลักดินลงไปให้เรียบร้อยตามภาพนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม